เพราะบุญนี่ มันเป็นทรัพย์อันยิ่งใหญ่ มันเป็นอริยทรัพย์เข้าใจว่าคำว่าบุญ มองออกไหมอริยทรัพย์ ทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือไม่ว่าแต่ทั้งสามโลกนี่ต้องการบุญหมดแม้แต่มีชีวิตกับไม่มีชีวิตก็ต้องการบุญหมดถูกไหม มันเป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่มาก เออเพราะคำว่าบุญคือความดีทั้งหมดถูกไหม เห็นไหมล่ะ ทั้งทานทั้งศีลทั้งเนกขัมมะ เออ เข้าใจยังทั้งปัญญาทั้งวิริยะ ทั้งขันติสัจจะอธิษฐาน เห็นไหม เมตตาอุเบกขา เห็นไหม เนี่ยทั้งสิบเนี่ย กุศลทั้งสิบอย่างเนี่ยเรียกว่าบุญ มองออกไหมล่ะ มันเป็นฐานบารมีของทุกคนอยู่แล้วถูกไหม ถ้าเราทำขึ้นตรงนี้ปุ๊บโอ้นั่นแหละมันจะ กระจรกระจายไป เนี่ยคนทั่วไปหรือว่าสัตว์ทั่วไปจิตวิญญาณทั่วไปเขาต้องการตรงนี้ไง ทรัพย์สินเงินทองมันใช้ได้ตอนที่เราเป็นมนุษย์เท่านั้นเอง เทวดาเขาไม่ได้มานั่งหอบดิ นี่ถึงเขาจะปลุก เขาจะปลุกเสกยังไงหรือว่าเขาจะ เขาจะให้เรามายังไงนี่ถ้าไม่ใช่ของเรามันก็เป็นหินหมดถูกไหม เทวดาขนเงินขนทองมาโอ้ย มากมายก่ายกองนี่ มันอาจจะเห็นเป็น เพชรนิลจินดาน่ะ แต่มันใช้ไม่ได้ไงตอนนี้ เดี๋ยวก็หายสาบสูญไปแล้ว ไปสังเกตดูถ้าพวกเราเขาดงเขาป่าโอ้เลยเห็นกองเงินกองทองเยอะแยะหมดผลสุดท้ายมีแต่หินทั้งนั้น เพราะมันไม่ใช่ของเรา คลังสมบัติทั้งหลายกลายเป็นหินหมดแหละ เข้าใจจุดไหมล่ะ เพราะโลกทิพย์เขาไม่ได้ใช้ทรัพย์สุด ไม่ได้ใช้พวกนี้เลย ไม่มีความหมายของเขาเลย เข้าใจไหมน้อยตรงเนี้ย เทวดาที่ไหนไปหอบเงินมาซื้อของ ใช่ปะล่ะ เออเขาก็เอาแต่บุญกันทั้งนั้นน่ะถูกไหมล่ะ แต่นรกเองเปรตอะไรมัน มันก็ใช้ไม่ได้มันใช้ได้แต่บุญเข้าใจยัง เทวดาก็ใช้แต่บุญพรหมก็ใช้แต่บุญถูกไหม นั่นคือสมบัติของเขาอ่ะคือบุญ มองออกไหมล่ะ เพราะต้องบอกอุ้ยของของที่เขาทิ้งทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราจะกอบโกยมายังไงก็ได้ถ้าจะไปต้องมาสร้างอ่ะนะ ว่าไม่ได้อะไรได้นี่ เข้าเข้าใจจุดที่พ่อพูดไหมล่ะ เรามีบุญสักอย่างนี่โอ้ยสบายมากเลยไง เอาไปแลกทรัพย์ไง เอาบุญแลกทรัพย์นี่บอกเจ้าที่เจ้าทาง อธิษฐานหน่อยเพราะบอกให้อธิษฐานไง เราเคยสร้างมาเยอะแล้ว บอกสิอธิษฐานบอกโอ้ยทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่ข้าพเจ้าสร้างมาในอดีตนั่นน่ะโอ้ยข้าพเจ้าไม่เกิดอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วขอทั้งหมดเอามาทำให้นี่อายไหมง่ายไหม ของเราทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่ของคนอื่นเราสร้างไว้อ่ะ กี่ภพกี่ชาติแล้วถูกไหม เออขอชาติชาติเดียวพอแล้ว เหมือนเดินเอาเป็นเสบียงไปนิพพานพอแล้วถูกไหม ง่ายไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าขี้ข้านจะหลั่งไหลถ้าพวกเราอธิษฐานจิตร่วมกันแบบนี้ปุ๊บปุ๊บโอ้เดี๋ยวตุ้ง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 ขนมานะญาติพี่น้องขนมา เออ มองดีๆนะ ไม่ใช่อธิษฐานจิตแล้วจะเห็นกองเงินกองทองไม่ใช่เด้ คิดผิดได้ไง อุ้ยหลวงพ่อให้อธิษฐานจิตเดี๋ยวกู เดี๋ยวได้โน่นเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวกองเงินกองทองเดี๋ยวกูก็ขุดสมบัติได้แล้ว ไม่ใช่เด้ เออคำว่าทรัพย์สินหลั่งไหลมาหมายถึงว่าญาติโยมนี่เขาจะ ภาวนาให้กับเราเอง เขาจะภาวนาไหมล่ะ เขาได้เงินมาก็ตึมเขาได้เงินมาก็ตึมอย่างเงี้ย มันมาเองโดยอัตโนมัติ เห็นไหมอย่างที่เราจัดพระป่าไหมสองวันมาจากไหนอ่ะ มองออกว่าที่กฐินให้กับวัดโป่งตะแบกอ่ะ ก็เราตั้งขึ้นมาอ่ะป๊อปป๊อปป๊อปเห็นไหม ยังไม่เท่าไหร่เลย เอ๊ะแล้วต้องแปดหมื่นแป๊บเดียวเห็นไหม เข้าใจจุดไหมล่ะ นั่นไงเขามาเอง มันมาเอง นะไม่ต้องกลัวเลย นี่ก็เหมือนกันที่เราสร้างๆมันก็มาทีละนิดทีละหน่อยจะมัน เพราะจิตของเรามันยังไม่บริสุทธิ์กันไง ไม่ใช่พวกเรานะหมายถึงว่ายังมีคนที่ ที่อยากได้อยู่อ่ะ มองมองออกไหมตรงเนี้ย ถ้ามาเยอะๆมันก็ขูดนะ เดี๋ยวก็กึดเดี๋ยว จะเอาอย่างเดียว เขาจะเอาอย่างเดียวไหม กูไม่ได้ก็ ยิ่งเห็นเงินเยอะถูกป่ะล่ะ โอ้ยมันขี้เหนียวนี่ว่า เห็นไหม กูจะไปใช้นั่นกูจะไปใช้นี่อ่ะ อ่าเริ่มแล้วใช่ไหม พอไม่ได้ก็ งักแงะงักแงะ พวกเราเห็นแล้วใช่ไหม มันจะมีปัญหาเรื่องไง สู้มาทีละนิดทีละหน่อยดีกว่าปะ ใช่ไหม เออ ก็แปลกเนี่ยเราจะเอาทรายมาแล้วใช่ไหมเราจะเอาหินมาแล้วใช่ไหม อย่างนี้เพราะว่าดีที่สุดแล้ว ถ้ามาเยอะๆเพราะอึดอัดด้วยกันไม่ได้ อึดอัดยังไงเอ้า เขาจะใช้เงินกูไม่มีให้เขาก็ทำไงอ่ะไม่มีอยู่ไม่ให้เขามันก็เหมือนโกหกใช่ไหม เข้าใจจุดที่พูดไหม ถ้าส่งเสริมมากเกินไปมันก็ติดนิสัยถูกไหมล่ะ มันไม่ได้ครั้งเดียวที่นี่มันติดนิสัยเพิ่มไปเรื่อย <laughs> มีร้อยจะเอาพันมีพันจะเอาหมื่นมีหมื่นจะเอาแสนนะเนี่ย มีแสนจะเอาล้านแล้วนะทีเนี้ย ถูกปะล่ะมันก็บานปลายไปเรื่อยใช่ไหม มองออกไหมในคนมันไม่รู้จักพอหรอก เพราะจิตมันยังเป็นผู้ให้ยังไม่ได้ถูกไหม เนี่ยพ่อถึงบอกว่าหลอมรวมคนบุคคลที่ จิตแบบเดียวกันเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยที่เป็นผู้ให้ผู้ให้ผู้ให้โอ้ อย่าลืมเนี่ยทรัพย์จักรพรรดินะ ยิ่งในหลวงของเราองค์ปัจจุบัน โอ้โหโคตรรวยเลยนะ เข้าใจเข้าใจจุดไหม เราไม่ได้มองตรงนั้นนะเรามองว่าคนทั่วโลกจะ มาศึกษากับเราเนี่ย เพราะทั้งหมดต้องการ คนดีๆที่จะคอยต้อนรับนี่ ที่เข้าใจจิตของคนทั่วไปอ่ะ นี่ต้องเป็นผู้นำตรงนี้ให้ได้ดิ ฝ่ายบริการเนี่ยฝ่ายที่จะคอยดูแลเขาเนี่ย สำคัญมากเลย นี่เป็นเป็นแม่เหล็กดูดซับเลยนะเนี่ย เมื่อก่อนถ้าพ่อพูดอย่างนี้นี่ หลวงพ่ออยากรวยก็ไม่ใช่อยากรวย ชี้ทางให้พวกเรา ให้เห็นความสำคัญ มองออกคำว่าเห็นความสำคัญไหม ชี้ช่องทางให้พวกเรา เปิดขุมทรัพย์อ่ะ เข้าใจคำว่าเข้าใจเขาเปิดขุมทรัพย์ไหมอ่ะ ไม่ใช่เพราะอยากได้ แต่ มันในส่วนที่มันต้องสร้างก็ต้องมีไง อืม เนี่ยถ้าพวกเราต้องการถ้า เนี่ยแค่พวกเราดูแลคนที่เขา เราจะไปหวังว่าคนยากคนจนหรือคนรวยอะไรไม่ไม่ต้องไปนองถึงตรงนั้น อืม เราดูดีเราดูทุกคนดีนี่พอแล้ว มองออกไหมล่ะ คือเราให้ความเมตตาเขาเนี่ยให้ความเป็นกันเองกับเขาให้มากขึ้น เมตตาเขาให้มากขึ้น ถึงเขาไม่มีเงินเราก็คอยดูแลเขา ข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆเราก็ ใช่ไหมให้เขาประทับใจ คนเราเออบางทีมันตกทุกข์ได้ยากเหมือนเหมือนต่างชาติมันลำบากมาอย่างเงี้ยใช่ไหม มันอาจจะเป็นมหาเศรษฐีก็ได้แต่มันโดนหลอกไปหมดก็มีไง เข้าใจเข้าใจจุดที่พูดไหมล่ะ ฝรั่งมังค่ามันมันทุ่มทุ่มทุ่มมันหมดหมดตัวแล้ว ผู้หญิงก็ทิ้งมันก็มีได้ เขาเข้าใจไหม แล้วมันทำไงทีนี้มันไม่ใช่เมืองมันอ่ะ มันก็ต้องปลอบก็เล็กเหมือนยาจกก็มีได้ถูกไหมล่ะ